สวัสดีครับ พบกับ MCOT.net ในวันนี้ พบกับผมอั๋นพงษ์อิทเชิดชูวงศ์ที่จะพามารู้จักกับแอปพลิเคชันของราชบัณฑิตยสถาน ที่อย่างน้อยจะทำให้เราสั่งข้าวถูกครับ ไม่ใช่ข้าวกระเพราหมู แต่จริงๆแล้วเขาเรียกว่าข้าวกะเพราหมูครับ ที่บอกว่ามันจะช่วยให้เราอ่านและเขียนได้ถูกต้องมากขึ้น ก็เพราะหนึ่งใน2แอปที่เพิ่งเปิดตัวไปนี้ คือแอปอ่านอย่างไรเขียนอย่างไรฉบับราชบัณฑิตยสถาน ที่รวบรวมคำที่มักมีผู้อ่านและเขียนผิด การอ่านและเขียนคำที่คนรู้ เช่นการอ่านเครื่องหมายต่างๆ ชื่อจังหวัด อำเภอ หรือถนน ซึ่งผู้ใช้สามารถเลือกได้ทั้งหมดอ่านอย่างไร หรือเขียนอย่างไร ด้วยการพิมพ์คำที่อยากรู้ และไม่ว่าจะสะกดคำผิด ก็จะมีการแนะนำคำที่ถูกต้องให้ ส่วนอีกแอป คือพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พศ 2554 ที่ผู้ใช้สามารถค้นหาคำได้จากตัวอักษรตั้งต้น หรือส่วนหนึ่งของคำ ซึ่งมีการรวบรวมคำไว้กว่า 43,000 คำ นอกจากการค้นหาคำที่ต้องการแล้ว ยังสามารถรู้คำที่เกี่ยวข้องได้ โดยการอัปเดตข้อมูลหรือคำใหม่ๆนั้น ก็จะมีการอ้างอิงตามพจนานุกรม หากมีการเพิ่มคำใหม่ๆเข้ามาครับ
เลยทำให้แอปตัวนี้ถ้าเราไปเปิดพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานที่ให้ดูทั่วไปเนี่ยเราจะไม่สามารถเชื่อมคำได้ แต่ของเราเนี่ยก็จะเชื่อมได้นะครับ
ราชบัณฑิตต้องการให้ประชาชนทั่วไปเข้าถึงการใช้ภาษาไทยที่ถูกต้องเป็นมาตรฐานเดียวกัน จึงเป็นที่มาของทั้งสองแอปนี้ ซึ่งอนาคตก็จะมีการพัฒนาแอปที่รวบรวมคำทับศัพท์ภาษาอังกฤษ ที่หลายแห่งยังเขียนไม่ตรงกันมาให้ได้ใช้กันด้วยครับ
ทับศัพท์ในพจนานุกรมเรามีไม่มากนะคะคำที่ทับศัพท์ที่เก็บเอาไว้ก็จะเป็นคำทับศัพท์ที่ใช้กันโดยทั่วไปแล้ว แต่หลักเกณฑ์ต่อไปงานประเภทหลักเกณฑ์การทับศัพท์ต่างๆเนี่ย ทางสำนักงานราชบัณฑิตยสภาก็จะดำเนินการจัดทำเป็นแอปพลิเคชันต่อไป เพราะทราบว่า งานการด้านการทับศัพท์เนี่ยก็มีปัญหา
สำหรับผู้ที่สนใจทั้ง2แอปนี้ก็สามารถดาวน์โหลดมาใช้กันได้เลย เพราะแอปนี้รองรับทั้งระบบปฏิบัติการ iOS Android และ Windows Mobile เพียงแค่ค้นหา Royal Society ต้องบอกเลยนะครับว่าการใช้ภาษาไทยที่ถูกต้อง โดยเฉพาะการเขียนและอ่าน ถือเป็นการอนุรักษ์ความเป็นไทย และยังเป็นเสน่ห์ของผู้ใช้อีกด้วย สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ